สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ ใครนะครับที่เป็นแฟนคลับวงการหมอรำหรือว่าแฟนคลับก้อยชารินีศิลปินภูไทยก็จะเห็นนะครับโพสต์วันที่ 25 ที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานะนะครับของก้อยชารินีกับศิลปินภูไทย สรุปนะครับเนื้อหาก้อยก็พูดถึงการที่ก้อยนะครับเริ่มจากศูนย์ในการเป็นศิลปินหมอรำนะครับใน เวทีของศิลปินภูไทยและในครั้งนี้นะครับก้อยก็ขอบคุณนะครับไปถึงพ่อวีแม่หน่วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับก้อยยืนบนเวทีแห่งนี้มาถึง6ปี นะครับแล้วก็ได้ลานะครับทั้งแดนเซอร์ นะครับอาจารย์นักดนตรีเพื่อนร่วมงานทุกๆคน ก้อยก็ถือว่าจากไปด้วยดีนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอย support มาตลอด ก็เป็นถือว่าเป็นสัจธรรมนะครับของทุกๆวงการไม่ว่าจะเป็นวงการดาราวงการ นักกีฬานะครับทุกๆวงการย่อมมีการขยับขยายย่อมมีการเปลี่ยนที่เป็นเรื่องธรรมดา และก้อยนะครับยังทิ้งท้ายบอกว่า หวังว่าแฟนๆที่ยังเอ็นดูหนูจะคอยเป็นกำลังใจและเป็นพลังบวกให้หนูก้าวต่อไปในวันข้างหน้าขอบคุณค่ะโพสต์ไว้นะครับ ทรงจำ ดีๆวันที่ 25 นะครับเดือนพฤศจิกายน 2564 ก้อยชารินี ที่แอดมินนะครับไม่นำเสนอประเด็นนี้นะครับไม่นำเสนอข่าวในเรื่องก้อยชาลินีเพราะว่าแอดมินก็คอยดูนะครับว่าน้องนะครับจะไป อยู่วงไหนนะครับให้มันเรียบร้อยให้มันพูดคุยกันถือว่าตกผลึกถือว่าเรียบร้อยดีที่สุดนะครับถึงจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยให้กับแฟนคลับนะครับหรือว่าให้กับใครๆหลายคนที่อยู่ในวงการหมอลำได้รับทราบกัน และวันนี้นะครับเป็นที่แน่ชัดแล้วโดยทางเพจระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจนะครับได้โพสต์ รูปก้อยชาลินีพร้อมกับข้อความว่าอรุณสวัสดิ์วันที่สดใสบ้านระเบียบยินดีต้อนรับน้อง ก้อยชารินี แฟนคลับหมอรำนะครับแฟนคลับ ศิลปินก้อยชารินีทุกคนก็คงจะชัดเจนแล้วว่าก้อยชารินีนะครับก็จะไปอยู่ในสังกัดระเบียบวาทศิลป์อย่างแน่นอนสำหรับ ฤดูกาลที่จะผ่านมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับแอดมิน คนเก่า ออกคนใหม่เข้ามาเป็นเรื่องธรรมดาของวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการดาราเปลี่ยนช่องเปลี่ยนค่าย เป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นก็ขอต้อนรับสู่ระเบียบวาทศิลป์และ ทุกๆวงนะครับศิลปินไปอยู่คณะไหนไปอยู่วงไหนก็สร้างสรรค์ผลงานนะครับให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน แฟนคลับก็อย่าดราม่านะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับของวงการไม่ใช่ว่าแค่วงการหมอรำเป็นทุกวงการนะครับวงการกีฬาวงการศิลปินดาราเป็นเรื่องธรรมดาที่การย้ายค่ายนะครับการที่ว่าย้ายที่ทำงานนี้เป็นปกติของทุกๆวงการ